ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู ยูทูป ออนมณีจันทร์ ลองโควิดคืออะไร ลองโควิด ตอนแรกเนี่ยเอ๋คิดว่า ลองโควิดเนี่ยก็น่าจะเป็นที่สื่อให้ข่าวอะแหละ ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย ทั่วโลกเนี่ยมีวิกฤตไวรัสระบาด ซึ่งก็คือไวรัสโควิด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย สื่อมวลชนในประเทศไทยรวมไปถึงต่างประเทศเนี่ย กล่าวว่า กล่าวว่าหลังจากป่วยเป็นโรคโควิด บางคนเนี่ยมีอาการลองโควิดตามมา คือคนที่ป่วยเป็นโควิดมันมีอยู่สองกลุ่ม กินยาหาย กลุ่มแรกเลยนะ กลุ่มที่หนึ่ง กินยาหาย กลุ่มที่สอง มีอาการลองโควิด อาการลองโควิดเนี่ย ในช่วงแรกเนี่ย สื่อให้คำอธิบายว่า มีผลข้างเคียงตามมามากมาย เพราะไวรัสไปทำลายกลไกปอด กลไกระบบหายใจ โดยที่ว่าตรวจไม่เจอเชื้อแล้ว โดยที่ว่าอาการลองโควิดเนี่ย เกิดขึ้น เกิดขึ้นจากการที่ว่า เชื้อไวรัสตาย เชื้อไวรัสเนี่ยตายตรวจไม่เจอแล้ว เชื้อไวรัสตายตรวจไม่เจอแล้ว แต่ว่าตัวไวรัสเนี่ยไปสร้างกลไกบางอย่างทำลายอวัยวะหายใจ ตัวไวรัสโควิดเนี่ยไปสร้างกลไกบางอย่างทำลายระบบหายใจทำให้ถึงจะ ถึงจะออกมาจากโรงพยาบาลแล้ว ถึงจะออกมาจากโรงพยาบาลแล้ว ตรวจไม่เจอเชื้อโควิดแล้วออกมาจากโรงพยาบาลแล้ว แต่ก็ยังมีสภาวะการหายใจล้มเหลว ไอรุนแรง นี่คือลองโควิด ทีเนี้ย เอ๋มีญาติสองคนเป็นโควิดทั้งคู่เลย ทีเนี้ย อ่า คนผู้หญิงเนี่ยก็ไปนอนที่ อ่า เขาเรียกอะไรนะ ศูนย์น่ะ คนที่ป่วยเป็นโควิดเนี่ย ทาง ทางรัฐบาลน่ะ เขาจะจัดที่ให้นอน คนที่ป่วยเป็นโควิดทางรัฐบาลเนี่ย เขาจะจัดที่ให้นอน แต่ถ้าเป็น เอ่อ ลูกหลานราชการเนี่ย ก็จะมี อ่าโรงแรมไปนอนโรงแรมเป็นโรงแรมเนี่ยแหละแล้วก็มีอ่าเขาเรียกอะไรนะมีพยาบาลอยู่ในนั้นแล้วก็นอนห้องแอร์ ถ้าเป็นคนทั่วไปเนี่ยเขาจะให้นอนศูนย์แต่ถ้าเป็นพวกลูกอ่าลูกหลานหรือเป็นคนที่เป็นพ่อแม่ของข้าราชการอ่ะเหมือนกับว่าคนที่มีลูกรับราชการเนี่ยจะได้สิทธิ์ไปนอนโรงแรมปรากฏว่า ไปอยู่ ไปนอนอยู่โรงแรมมา ไปนอนอยู่โรงแรมมาประมาณ นานเหมือนกันนะประมาณยี่สิบวันน่ะ พยาบาลเขาจะขอเตียงคืนเขาก็ให้ออกมา อ่าคนคนเป็นเมียเนี่ยไม่เป็นอะไรแต่คนเป็นผัวเนี่ยไอทุกวัน หมอบอกว่าเป็นลองโควิดจน จนเนี่ยไอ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 ทุกวันจน อ่า กระเพาะอาหารฉีกเกิดเลือดคั่ง ส่วนน้าเนี่ยที่ว่าอ่าน้าเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีลูกสาวทำราชการอ่ะแกไปอยู่ศูนย์บำบัดอ่ะ ที่ศูนย์เขาก็ให้อยู่สิบสี่วันนะ คืออาการไม่มีนะ ตรวจเจอเชื้อแต่ว่าไม่มีอาการ หมอเขาก็ให้ให้ไอเนี่ยมายาแก้ไอยาอะไรแบบเนี้ย แต่ทีเนี้ยตอนอยู่ในศูนย์เนี่ยหมอเขาจะให้ ยาที่อะไรอะที่ว่ามันเม็ดฟ้าๆอะไรนั่นอะเออแล้วก็อาหารสามมื้อแล้วทีเนี้ยเขาจะแอบเอาฟ้าทะลายโจรไปกินด้วยโดยที่ไม่ให้หมอเห็น คือหมออ่ะ เขาจะคุมไงว่า เอ่อห้ามเอาอะไรมากินส่งเดช แต่ทีเนี้ยลูกสาวอะให้เอาฟ้าทะลายโจรติดตัวมาด้วยสองกระปุก เขาก็อยู่โรงพยาบาลประมาณสิบสี่วันมีไอบ้างอะไรบ้าง อะไรฟาฟาอะไรเนี่ยหมอเขาจะให้ยาฟาฟามาก็กินไอยาตัวเนี้ยอยู่สิบสี่วันนะ ก็ คืออาการเขาไม่ได้รุนแรงนะ ตรวจเจอเชื้อแต่อาการไม่ได้รุนแรง ก็ออกมา แต่ลุงเนี่ย ลุงเนี่ยอ่าอาการค่อนข้างแรงแล้วก็หมออะตรวจไม่เจอเชื้อเขาก็ให้ออกมา คนเป็นเมียไม่เป็นอะไรแต่คนเป็นผัวเนี่ยพอออกมาแล้วก็ ไอไอไอแบบไอรุนแรงอ่ะ <coughs> ไอเหมือนคนเป็นหวัดเนี่ยแหละแต่เขาไอทั้งวัน ทีเนี้ย ไอจนเลือดออกในกระเพาะอาหารอ่ะเพราะว่าไอไอรุนแรงจนเกิดบาดแผลในกระเพาะ ตอนไปอยู่โรงพยาบาลหมอเขาบอกว่าเป็นลองโควิด ทีเนี้ยเอ๋เริ่มสงสัยแล้วไงว่าเฮ้ย อาการลองโควิดเนี่ยมันคืออะไร อาการลองโควิดเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ทีเนี้ยเราก็ลองตามข่าวดูอะ ปรากฏว่า มันมีคนต่างชาติคนหนึ่งนะ นอนอยู่ในโรงพยาบาลป่วยด้วยโรคลองโควิด ต้องใส่ท่อหายใจอ่ะ เป็นผู้ชาย เป็นผู้ชายอายุมากแล้ว ป่วยเป็นลองโควิดตั้งแต่ปี สองห้าหกสาม แล้วมาตายปี สองห้าหกหก ทีเนี้ยเอ๋ก็เลยงงไง เอ้า ก็ไหนว่าเชื้อในร่างกายตายหมดแล้วอะ ทำไมข่าวบอกว่า พยาบาลเจาะเลือดตรวจทุกเดือนเลยพบว่า อ่า เชื้อโควิดกลายพันธุ์ สามสิบสาม ครั้ง พยาบาลเจาะเลือดผู้ป่วยตรวจทุกเดือนเลย ค้นพบว่าเชื้อโควิดในร่างกายของผู้ชายคนนี้ กลายพันธุ์ สามสิบสาม ครั้ง ติดเชื้อโควิดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วมาตายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทีเนี้ยเอ๋เลยลองเช็คข่าวในประเทศไทยอ่ะ เราก็เลยค้นพบว่า ในประเทศไทยนะ สำหรับ สำหรับในประเทศไทยนะ มีผู้ป่วยเป็นลองโควิดน่ะ สองปี ติด ติดโควิดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็ ออกมาจากโรงพยาบาล เป็นช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากนั้นก็ออกมาจากโรงพยาบาล แล้วก็มีอาการเป็นลองโควิด ทีเนี้ยเพิ่งมาตายไปเมื่อปีที่แล้ว สรุปก็คือป่วยเป็นลองโควิด สองปี ย้อนกลับไปถามว่า ในเมื่อพยาบาลที่ต่างประเทศอ่ะ ค้นพบว่าเชื้อโควิดมีการกลายพันธุ์อ่ะ สามสิบสาม ครั้งเนี่ย แปลว่าลองโควิดก็คือไม่หายมาตั้งแต่แรกแล้ว แปลว่าคนที่ป่วยเป็นลองโควิดก็คือ ตรวจไม่เจอเชื้อก็จริงอ่ะ แต่ว่าเชื้อโรคเนี่ย มันไปซ่อนอยู่ในปอด ไปซ่อน ไปซ่อนตัว ไปซ่อนตัวอยู่ในอวัยวะสำคัญ คือตัวเชื้อเนี่ยไปซ่อนตัวอยู่ในอวัยวะสำคัญสำคัญในร่างกาย แล้วก็ผลิตสารตัวหนึ่งออกมา ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีอาการเหนื่อยอ่อนเพลีย แน่นหน้าอก วูบ หายใจไม่ออก เพราะฉะนั้นเนี่ย อาการลองโควิดก็คือเชื้อโรคอ่ะ มันไป อันนี้เอ๋พูด พูดจากที่เราเห็นนะ ข่าวที่ลงอ่ะ มันเชื่อถือไม่ได้ไง ข่าวบอกว่าลองโควิดก็คือตรวจไม่เจอเชื้อแล้ว เชื้อตายหมดแล้ว แต่มีผลข้างเคียง จริงๆอ่ะ มันไม่ใช่ ลองโควิดก็คือเชื้อโรคอ่ะ มันไปซ่อนอยู่ในร่างกาย ก็เลยตรวจไม่เจอ แต่ถ้าพยาบาลเจาะเลือดดีๆ ตรวจก็เจอ เพราะว่าเชื้อมันกลายพันธุ์เรื่อยๆ พอเชื้อมันกลายพันธุ์ปุ๊บเนี่ย ก็เลยส่งผลทำให้ เชื้อมันดื้อยา เชื้อโรคดื้อยา เชื้อโรคดื้อยาก็คือว่า ถ้าเราป่วยเป็นโรคเนี้ย ติดเชื้อไวรัสตัวเนี้ย แล้วเรากินยาเนี่ย เออ ถ้าเชื้อมันไม่ดื้อยาก็ไม่เป็นอะไร แต่ถ้าเชื้อมันดื้อยานั่นก็คือว่าไวรัสเนี่ยมันจะเริ่มดื้อยา พอเรากินยาฆ่าเชื้อเข้าไปเนี่ย มันจะสู้ มันจะอดทน มันจะไม่ยอมตาย เชื้อดื้อยาก็คือเชื้อมันวิวัฒนาการให้สู้กับสารเคมี เมื่อมีคนกินกินยาเข้าไปเนี่ย เชื้อโรคมันจะดื้อยา สู้ไม่ตาย แล้วตัวไวรัสโควิดเนี่ย มันจะไปสร้างการอักเสบภายในร่างกาย ทำให้ร่างกายเนี่ย เกิดการอักเสบ แล้วก็มีอาการ มีอาการแน่นหน้าอก หายใจไม่ออก เจ็บคอ มีอาการ อ่า ไอ ซึ่งนั่นก็คืออาการของลองโควิด ลองโควิดก็คือเชื้อไวรัสน่ะ มันดื้อยาแล้วมันไม่ยอมตาย แต่ว่า ตรวจเจอยาก เพราะเชื้อมันซ่อนในอวัยวะ การที่เราอ่ะไปตรวจโรคที่โรงพยาบาลอ่ะ ไม่ได้หมายความว่าเราจะรอดนะ บางคนอ่ะ ไม่สบายตลอดเลย แล้วก็ ไปหาหมอตรวจเลือด ผลการตรวจเลือดออกมาปกติดี แต่เขาก็รู้สึกว่าช่วงหลังๆเนี่ยเขาหายใจไม่ค่อยออก แล้วก็อาการ อ่า ไม่ เขาเรียกอะไรอ่ะ มีอาการอ่อนเพลียเหนื่อย เขาก็ไปไหว้ ไปไหว้พระเจ้าตากสิน ไปไหว้พระเจ้าตากสินขอพร ให้ตรวจเจอจะได้รักษาได้ทัน ทีเนี้ยตรวจเลือดอีกครั้งหนึ่งรอบสอง ปรากฏเจอสองโรคเลย วัณโรคกับเอดส์ เจาะเลือดรอบแรกไม่เจอ คือน้องคนนี้เขาบอกว่าเขาอ่ะ สังเกตว่าตัวเองอ่ะเหนื่อยอ่อนเพลีย เขาทำงานเป็นพนักงาน อ่า ที่ห้างอ่ะ ขายป๊อปคอร์นในห้างอ่ะ ยืนขาย ยืนขายป๊อปคอร์น ยืนขายป๊อปคอร์นในห้างอ่ะ แล้วก็ช่วงหลังๆเนี่ยเขาไม่สบายบ่อย ไปตรวจเจอเนี่ยวัณโรค เพราะว่าคนที่เป็นวัณโรคเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกนะ เพราะว่าวัณโรคเนี่ยมาติดต่อทางระบบหายใจอ่ะ คนที่เข้าไปอยู่ในคุกอ่ะ คนที่เข้าไปอยู่ในคุกอ่ะ ป่วยเป็นวัณโรคตายเยอะนะ ห้องหนึ่งนอนกันห้าสิบคน ห้องหนึ่งอ่ะนอนกันเนี่ยร้อยคนห้าสิบคน คนหนึ่งเนี่ยเป็นโควิด อีกคน คนหนึ่งคนเป็นโควิดอ่ะ อีกห้าสิบคนก็เป็น เพราะว่าโรคโควิดกับโรควัณโรคมันติดต่อทางระบบหายใจ แล้วทีเนี้ยในคุกประเทศไทยเนี่ยมันมีมันมีคนป่วยโควิด หมดเลยอ่ะ ทีเนี้ยหมออ่ะเขาก็ทดลองไงให้กิน ให้ไม่ได้ให้กินยาเมืองนอกนะ ไอ้ฟาพิลาเวียมันเป็นยานำเข้าแพง แต่ว่าหมอไทยเนี่ยเขาให้กินฟ้าทลายโจร เช้ากลางวันเย็นน่ะ ปรากฏว่าเอออาการดีขึ้นก็คือ ก็คือโอเคโชคดีไปไม่มีใครตายจบ แต่ทีเนี้ยไอ้เรื่องลองโควิดเนี่ยยัง ยังมองอยู่ว่า มันเป็นความผิดที่สื่อมวลชน หรือมันเป็นความผิดที่หมอ แล้วทำไมคนที่ป่วยนอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ย เป็นลองป่วยเป็นลองโควิด ป่วยเป็นลองโควิด นอนอยู่โรงพยาบาลตั้งสามปีอะ ในระยะเวลาสามปีอะตั้งกี่เดือนน่ะ สี่สิบแปดเดือน สามสิบสองเดือน สามสิบ อ่า ยี่สิบสี่เดือน สามสิบหกเดือน ภายในระยะเวลา สามสิบหก เดือนน่ะ ทางโรงพยาบาลไม่ ไม่มี ไม่มียาดีๆที่จะฆ่าเชื้อ ไม่มี ความสามารถมากพอที่จะ กำจัดเชื้อโรคในร่างกาย ไม่มีความสามารถมากพอในการ กำจัดเชื้อโรคในร่างกายให้หมดไป ย้อนไปตอนที่ปอทฤษฎีตายเหมือนกัน คือ ก็ตายเพราะเชื้อไวรัสไง ไวรัสเดง เดงกี่ ไวรัสเดงกี่มีสามสายพันธุ์ คนที่ติดเชื้อไวรัสเดงกี่ครั้งที่หนึ่งเนี่ย ร่างกายจะสร้างภูมิต้านทานออกมาจำนวนมาก คนคนนั้นก็จะแข็งแรงดีไม่เป็นอะไร ทีเนี้ยพอติดเชื้อซ้ำครั้งที่สองเนี่ย มันจะเกิดการอักเสบในร่างกายและคนคนนั้นเนี่ยก็มีสิทธิ์มีสิทธิ์ตายแบบปอทฤษฎี ถ้ารักษาแบบผิดวิธีก็ตาย ถ้ารักษาไม่ทันก็ตาย คือเอ๋ไม่ค่อยไม่ค่อยอยากจะสนใจพวกโรงพยาบาลเท่าไหร่หรอก เพราะว่า เราเคยไม่สบายแล้วไปหาหมอไง แล้วหมอก็ให้แต่ยาบ้าๆบอๆมา แล้วก็เลยไม่ไปเลย ก็เลยจะเลือกรักษากับ เอ่อ แพทย์ทางเลือกแทน เพราะเบื่อมัน เรื่อง เรื่องพวกนี้มันก็อาจจะเป็น จะเป็นที่กฎแห่งกรรมด้วยก็ได้นะ คนที่ป่วยเป็นโรคร้ายอ่ะ ส่วนหนึ่งก็เกิดจากกฎแห่งกรรมนี่แหละ ถ้าคนคนนั้นน่ะมีบุญมากพออ่ะ เขาจะได้เจอหมอเก่งๆมารักษา แต่ถ้าบุญน้อยเนี่ยก็คงสู่ขิต สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ